กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิววันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้โดยในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็มีการอัปเดตในส่วนตัวด่านใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วกับด่าน King และในเมื่อมีด่านใหม่มาผมตัว quest ใหม่เนี่ยก็มีอัปเดตเข้ามาด้วยเหมือนกันที่เป็น quest เนี่ยของด่าน King เลยผมก็จะเป็น quest ตัวนี้เลยนะของรางวัลหลักๆใน quest นี้ผมก็จะมีปืน MW11 ถัดมาผมเป็นตามด้วยชามสเก็ตบอร์ด ถัดมาตามด้วยปืน M21 EBR ก็ตามนี้เลยผมสำหรับในส่วนตัวของรางวัลการทำ quest ของด่าน King นะ และในส่วนภารกิจของตัว quest นี้ผมอันนี้ก็ง่ายมากผมเพียงแค่ฆ่าผู้เล่นให้ครบ 30 คน เล่นในโหมดนี้ให้ครบ 10 รอบ แล้วก็ชนะทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน ก็จะเป็นการจบภารกิจทั้งหมดแล้วก็รับของรางวัลไปเลย โดยสำหรับเจ้าด่านใหม่นี้ผมจะเป็นด่านที่เล่นในโหมด1 vs 1 แล้วก็2 vs 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบในการต่อสู้ 1-1 กับ 2-2 เนี่ยบอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยก็เป็นด่านที่เล่นง่ายผมเพราะว่ามีพื้นที่โล่งกว้างค่อนข้างเยอะ แต่ทว่าก็มีจุดแอบให้เราเนี่ยสามารถแอบดักยิงได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในส่วนของแนวทางการเล่นนะผม ถ้าเกิดว่าจะให้เล่นด่านนี้ง่ายๆเนี่ยก็แนะนำว่าควรเป็นปืนที่เน้นการยิงในระยะกลางถึงระยะไกลไปเลยจะดีกว่านะเพราะว่าด่านมันค่อนข้างมีพื้นที่โล่งเยอะ ถ้าใช้ปืนที่ยิงไกลแม่นๆหน่อยเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการฆ่าศัตรูได้ค่อนข้างง่ายผมสำหรับตัวที่มีความแนะนำในการเล่นโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว HG40 เหมือนเดิม ถึงแม้ว่า HG40 ของเราจะโดน nerf มาบ้างเล็กน้อย แต่มันก็ยังค่อนข้างที่จะโหดอยู่ดีใน patch เวอร์ชันนี้นั่นเองเนาะหรือว่าจะใช้งานปืนอื่นก็ได้เหมือนกันนะผม อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดในการเล่นของแต่ละคนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปืนระยะประชิดเนี่ยก็อาจจะเล่นด่านนี้ยากนิดนึงครับผม เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะหาที่จุดแอบ แล้วก็ทิ้งระยะห่างค่อนข้างเยอะ ปืนระยะประชิดเนี่ยก็จะเล่นยากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เล่นใน2 vs 2 อันนี้ก็ต้อง random แล้วแต่ดวงเลยผมว่าจะสุ่มระบบปืนอะไรมาให้เราก็เล่นให้ดีที่สุดนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่า 1-1 เนี่ยก็จะเล่นง่ายกว่านิดนึงนะคือเราสามารถเลือกใช้งานปืนที่เราเนี่ยแต่ง loadout เองเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นผมเราก็ไปลุย gameplay 1 vs 1 กันดีกว่า อันนี้บอกเลยว่าใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะผม เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าศัตรูเนี่ยเขาจะมาด้านไหนแล้วก็บุกด้านไหนนะ ต้องกะเส้นทางแล้วก็ลายวิ่งดี โยนไปก่อน ถ้าเกิดว่าใช้ระเบิดทิปมาช่วยเนี่ยก็จะเล่นง่ายขึ้นผมเพราะว่าเป็นการบีบพื้นที่ของศัตรูนะ เขาอยู่ด้านขวา ไม่แตกไม่แตกโอ้โหนิดเดียว เมื่อกี้ ปึ๊บโอเคแตกไปหนึ่งครับเรียบร้อย นำไปก่อน1 win ตัว UAV สแกนเรื่อยๆผมถ้าเกิดว่าใครใส่ perk กัน UAV สแกนโพสมาเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเพราะศัตรูจะหาเราช้าขึ้นอีกนิดนึง โยนระเบิดหลอกล่อไปให้ผม การใช้ระเบิดช่วยหลอกล่อเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีผมให้คิดว่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดักเล็งยิงได้ง่ายขึ้น ใจเอ๋ การเปลี่ยนโซนก็ยิ่งดีผมเพราะว่าเราจะเป็นการหลอกล่อศัตรูให้ตายใจว่าเราจะวิ่งด้านไหนบุกด้านไหน เจ๊เอ๋เอาไม่เจอ วิ่งหายวิ่งหายวิ่งหายกบแล้วนิดเดียว อันแน่ วิวโดดโดดใส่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 ก็แตกไปดีครับ <laughs> แน่ด้านซ้าย ยิงเลยครับโอ้โหหลบได้ อุ้ยหลังกล้องหลังกล้องแล้วเสียเปรียบกว่าเนี่ยเราเห็นเขาแต่หัวแต่เขาเห็นเราทั้งตัว อันแน่ reload ถอยมาก่อน cover cover เฮ้ยจะต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาจะโดดขึ้นจะโดดขึ้นจะโดดขึ้นออกซ้าย <laughs> โอ้ดีนะเขามองไม่เห็นเนี่ยถ้ากีนไม่หันหลังกลับมานี่มีจุกแตกแน่นอน จังหวะนี้นี่บอกเลยว่าระเบิดหมดแล้วโอเคมาแล้วผมตัว UAV สแกนสแกนเขาต้องอยู่ทางด้านซ้ายนี่ไง โอ้ไม่หันกลับมาสู้ด้วยหันกลับมาผิดจังหวะ วิ่ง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  วิ่งอ้าวอ้อมอ้าวผิดด้านสวนมาเนี่ยสวนทางกันด้วยเนี่ย <laughs> ขึ้นบนอ้าวไม่ใช่ขึ้นบนด้วยอ้าวแล้วหายไปไหนแล้ว เจอแล้วอยู่นี่เอง อ้าวโดนยิงแตกคืนครับ โอ้โหเมื่อกี้จังหวะกระโดดลอยนานไปนิดนึง อันแน่อยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อย จบไปก่อนนะผมวินแรกก็ชนะไป 4-1 <laughs> คราวนี้รอบที่2เนี่ยเหมือนเดิมว่าฝ่ายแพ้จะมีสิทธิ์ในการเลือกประเภทปืนที่จะใช้งานนะผมซึ่งเขาก็เลือกเป็นปืนตระกูล AR ซึ่งตระกูล AR พี่ลิงก็จะเลือกตัว M4 แล้วกันนะเพราะเขาเลือก AK ผมความจริงถ้าเกิดว่า AK น่าจะดีกว่าแหละถ้าเกิดว่าบิวเป็นสายยก scope เร็วนะ แต่พี่ลิงไม่ได้แต่งบิว scope เร็วมาผมก็ใช้ M4 นี่แหละเน้นยิงระยะไกลต่อสู้เขาแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับอู้บอกแล้ว AK ดีมาก คือแบบเราเสียเปรียบมากเลยเนี่ย เขาน่าจะเอา AK สาย scope ไวมาแต่โอ้โหแตกรัวเลยครับ2จังหวะไม่ไหวแล้ว AK ต้องเจอ AK ก็บอกแล้วว่า patch เนี้ย AK มันค่อนข้างโหดมากเลยผม ตั้งแต่ปรับในส่วนตัวกระสุนตัวใหม่เข้าไปเนี่ยคือแบบโอ้โหมันลั่นแบบลั่นแบบโกงจัดๆจริงๆคือแบบปุ๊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 บแตกปุ๊บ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 แตกเนี่ยแล้วก็คุมง่ายด้วยนะ โอเคเขาอยู่ด้านขวาหรือเปล่า อยู่ตรงกลางอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแน่นอน เอาโดดมาสิครับโดดลงไปข้างล่าง อู้ยิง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 จุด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 ออกขวาปะเนี่ย <laughs> ออกซ้าย แตกไปเลยครับอันนี้บอกเลย 2-2 เท่ากันแล้ววินนี้ใครจะชนะเดี๋ยวมาลุ้นกัน แล้วเราก็วิ่งสวนทาง โอ้โหยิงไม่ทันโอ้โหแย่ละ 3-2 ละ 3-2 ละ ไม่ค่อยได้เล่น AR นานไม่ค่อยถนัดเลยเนี่ย มาแอบอู้ แอบเนียนทั้งคู่เลยสิแอบเนียนทั้งคู่เลยสิเรียบร้อยยิงดักครับจังหวะนี้ อีก2คิวอีก2คิวจะจบแล้วอีกนิดเดียวต่างฝ่ายต่างต้องการอีก2คิว <laughs> เจ๊เอ๋เอาอยู่บนโอ้ย <laughs> โดนไฮกาวยิงโอ้นี่คือรอดักเลยใช่ไหมเนี่ย ตาที่2แตก <laughs> โอ้ไม่ถนัดกลับมาปืน SMG เหมือนเดิมดีกว่า Submachine นี่กลับมาเป็น HG40 เหมือนเดิมดีกว่าเนี่ยคือไม่แค่เห็นสังเกตเลยว่า AK กับ AK ด้วยกันเนี่ยคือแบบมันค่อนข้างหลังจากที่มีการปรับมาผมคือมันยิงเร็วแล้วมันแบบโหดจัดจริงๆ โอ้โหแตกแหลก <laughs> เมื่อกี้โดนกระตุกนิดนึงเสียดาย เมื่อกี้ถ้าไม่กระตุกนะบอกเลยว่าเสร็จแล้ว แตกไปดีครับ วิ่งมาครับใช้ระเบิดช่วยวางไว้ก็ดีเหมือนนะในจุดที่แบบเดินเหยียบช้าๆเนี่ยอันนี้ก็ช่วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วยนะ มีโอกาสที่เขาจะโดนระเบิดตายเหมือนกัน เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามวิ่งสวน วิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวนมาก็เสร็จดีครับ จะเอจะเออยู่ตรงไหนโน่นโหอยู่ไกลมากยิงต่อสู้ไปดีครับยิงต่อสู้ไปดีครับเขายังไม่เห็นแล้วนะเพราะฉะนั้นขึ้นบนเลยเดี๋ยวต้องจะเอแน่นอน จะเอ แตกไปดีครับมัวแต่มองล่าง อีก2คิวอีก2คิวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งตรงข้ามดูแผนที่ก็ได้โอเคอยู่ข้างบน เฮ้ยจะ ยิงผิดด้านแล้วยิงผิดด้านแล้ว <laughs> หลอกล่อหลอกล่อเนี่ยคือมันจะมีโกดังหลอกล่อได้ด้วยนะ ก็ไว้จุกได้เหมือนกันนะผมไว้หลอกศัตรูว่าเอ้ยเราจะวิ่งด้านไหน แต่ตอนเราวิ่งผิดด้านแตกไปเรียบร้อยก็ จบไปแล้วผมจะ1ต่อ1อันนี้ก็เป็นโหมดที่ค่อนข้างใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะเลยนะในการเล่นนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวด่านใหม่ล่าสุดประจำ Battle Pass season 11 กับด่าน King ก็เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบผม1ต่อ1กับ2ต่อ2เนี่ยอย่าลืมลากเพื่อนมาเล่นกันด้วยนั่นเองเนะหรือใครอยากจะวัดฝีมือเนี่ยก็แน่นอนว่า1ต่อ1เนี่ยก็เป็นด่านที่ดีมากผมจากที่ลิงลองเล่นมาเนี่ยด่านนี้น่าจะเป็นด่าน1ต่อ1ที่เล่นแล้วมันดูเล่นง่ายที่สุดนะเพราะว่าจุดแอบเนี่ยมันก็มีมากนะผมแต่ว่ามันเป็นทางโล่งส่วนใหญ่ก็ทำให้เราเนี่ยหาตัวเจอกันง่ายซึ่งมันแตกต่างจาก1ต่อ1ด่านอื่นๆที่ค่อนข้างหาตัวกันยากนิดนึงนะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ